สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสใส่เสื้อสีส้มนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เสื้อสีส้มกับกางเกงขาวปกติของวรดานะคะ เพราะวรดาเป็นคนชอบใส่กางเกงขาวใส่ได้ทุกวันนะคะกางเกงขาวใส่ได้ทุกวันนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปที่ผ่านไปเป็นผ้า ดอนกอยนะคะ สวยสวยงามมากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านได้ดูแล้วท่านรีบทักทายกับวรดาเข้ามาเลยนะคะ หรือท่านอยากได้เสื้อผ้าพวกชุดอะไรที่ผ้าฝ้ายเวลาลงไปแล้วก็มีนะคะ และสินค้าอยู่ในนี้ทุกชิ้นทุกอย่างว่างหมดนะคะ วันนี้วรดาก็จะมายกให้พ่อแม่พี่น้องคือเสื้อเสื้อไม่ซับกาวนะคะ ตัวนี้ตัดมาใหม่นะคะ วันนี้ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดตัวไม่เยอะนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผ่านผ่านมาหมดแล้วนะคะ คลิปหลังๆท่านไม่ต้องดูดูคลิปนี้เท่านั้น เราก็ยังจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเคยนะคะ ตัวละสามร้อยบาทค่าได้แต่ค่าผ้าค่าช่างนะคะ แต่วรดาอยากคืนกำไรให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยากให้ท่านได้สินค้าดีๆ สินค้าถูกๆนะคะวรดาก็เลยมาจัดโปรให้นะคะ เพียงตัวละสามร้อยบาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาจากเบอร์โทรหรือท่าน มีไลน์อยู่แล้วท่านไม่ต้อง add ทักมาเลยนะคะ ถ้าท่านยังไม่มีก็ add เข้ามาจากเบอร์โทรลอยไว้ด้านบน หรือท่าน add ไม่เป็นโทรจากเบอร์โทรเข้ามาหาวรดายินดีที่จะตอบรับท่านในทุกๆกรณียกเว้นนอนหลับตอนบ่ายนะคะ แล้วก็หากท่านมีลูกหลาน add เป็นก็ add ไปเลยค่ะ ไม่ได้มีปัญหา add เข้ามาได้เลยนะคะ จากเบอร์โทรที่ลอยไว้ด้านบนนะคะ ในวันนี้เราจะมาสตาร์ทเลยนะคะ เริ่มแรกสตาร์ทนะคะ ตัวแรกอันนี้นะคะ อกสามสิบแปดนะคะ ตัวนี้นะคะ เสื้อแบบนี้ท่านไม่ต้องกลัวมันใหญ่มันเล็กนะคะ เสื้อตรงนี้มันเสื้อไม่ซับกาว ถ้าเราใส่ไปนิดหน่อยมันอาจจะหดตัวนิดนึง แต่หดตัวแล้วเวลาเราก็ออกค่ะ ออกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้อกสามสิบแปดนะคะ number หนึ่งนะคะ อันนี้วรดาก็ยังจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมสามร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ พร้อมส่งถึงหน้าบ้านท่านนะคะ มีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ อ่า ผ่านไปแล้วนะคะอกสามสิบแปดนะคะ ต่อมาอันนี้อกเท่าไหร่เนาะ อกสี่สิบนะคะ สรุปว่าสามสิบแปดมีเพียงตัวเดียวนะคะ อันนี้อกสี่สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตัดมาวันนี้นะคะ มีตัวเดียวนะคะ อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบจะเท่ากับวรดาใส่นะคะ สวยงามนะคะ number สองเราจัดสรรให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ number สองนะคะ เพียงสี่สิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนจากตรงหน้าปกนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกอันนะคะสามร้อยบาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสามร้อยบาทเท่านั้น number สองนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้มาเป็นอกสี่สิบสองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สีครามสไลด์นะคะ สวยตัวจริงสวยงามมากนะคะ ท่านดูดีๆนะคะสามสไลด์สามทีโทนนะคะ อันนี้ก็ยกโปเหมือนกันนะคะ ยกโปเช่นกันนะคะสามร้อยบาทนะคะ อกสี่สิบสองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็อกสี่สิบสองนะคะคามเข้มเหมือนกันนะคะตัวนี้คามเข้มเลยนะคะคามเข้มสวยค่ะเราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะจัดโปรให้เลยนะคะเพียงสามร้อยบาทนะคะอกสี่สิบสองนะคะอันนี้คามเข้มสีล้วนนะคะสีล้วนด้านหน้าด้านหลังอันนี้คือด้านหน้านะคะในราคามิตรภาพนะคะเพียง สามร้อยบาทนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะตัวนี้อกสี่สิบเท่าไหร่นะ อันนี้จะเข้ามาได้สี่เท่าไหร่โอ้สี่สิบสามนะคะตัวนี้อกสี่สิบสามนะคะ สี่สิบสามใหญ่กว่าสี่สิบสองนิดนึงนะคะอันนี้ number ห้านะคะอกสี่สิบสามนะคะเราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะในราคาพิเศษเพียงสามร้อยบาทหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาได้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะไม่ได้พูดปดสินค้าเราขายตรงหน้าปกแน่นอนเลยนะคะ ต่อมานะคะต่อมาก็เป็น number หกนะคะ number หกอันนี้อกสี่สิบสี่นะคะมีอยู่สองตัวนะคะอันนี้ค่ะอกสี่สิบสี่ตัวแรก number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการทักเข้ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีพร้อมแน่นอนพร้อมที่จะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะสีย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติสวยแท้แน่นอนเลยนะคะอกสี่สิบสี่นะคะผ่านไปแล้วนะคะอกสี่สิบสี่เนาะ ต่อมาอันนี้ก็อกสี่สิบสี่นะคะมีอีกตัวเดียวอันนี้เป็นตัว ลายสก๊อตนะคะลายสก๊อตตัวนี้ผ้าไม่มีสักผืนเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยเพราะผ้าทอยังไม่ทันนะคะลายสก๊อตเป็นลายที่ทอยากเพราะต้องละเมียดละไมด้วยตาฮอตละเมียดละไมด้วยการมัดหมี่นะคะอันนี้เราก็ยกโปรเหมือนกันสามร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักมาได้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ต่อมาในคลิปนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้าย อกสี่สิบหกใหญ่พิเศษนะคะลายราชวัตรนะคะปกติผ้าผืนนี้ตัวเดียวยังขายสามร้อยแล้วนะคะลายนี้มีจำนวนจำกัดนะคะลายราชวัตรนะคะสวยค่ะตัดออกมายิ่งสวยงามนะคะจริงๆแล้วบางที่บางกลุ่มขายตัวละห้าร้อยนะคะแต่วรดาขายพออยู่ได้ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นสามร้อยบาทค่ะท่านใดสนใจก็ทักมาเลยสามร้อยบวกขนส่งห้าสิบบาทห้าสิบบาทไม่ใช่ตัวละนะคะรอบละห้าสิบบาทนะคะท่านจะได้รับค่าขนส่งรอบละห้าสิบบาทหากท่านใดซื้อหลายๆชิ้นเป็นกล่องวรดาก็จะเพิ่มเติมให้นะคะไม่มีปัญหานะคะวรดาเคลียร์ให้เลยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเหมือนกันเหมือนกันสวยค่ะเคลียร์ให้ได้เรียบร้อยอันนี้อกสี่สิบหกมีตัวเดียวนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องคะในคลิปนี้เราก็เป็นผ้าครามไม่ซับกาวนะคะจัดสรรให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะหากท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะวันนี้เราจะลงกันอยู่สองคลิปนะคะอันนี้ก็สวยนะคะสวยงามแท้แน่นอนเป็นผ้าครามสี่ตะกอยกช่อยกดอกนะคะปกติวรดาขายผืนละสองร้อยห้าสิบพร้อมกล่องสองร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบนะคะแต่ถ้าเอายกชุดโบราณก็ลดหลั่นให้ท่านนะคะในโปรสองร้อยห้าสิบแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนวันเกิดของวรดาเฉพาะผ้าสองร้อยยี่สิบ บวกกล่อง ยี่สิบ เป็น สองร้อยสี่สิบ นะคะ เรียกว่าชุด สองร้อยสี่สิบ หากท่านต้องการมีค่ะ วันนี้มีค่ะหน่วยงานนะคะ มารับไป สามสิบ ชุดนะคะ วรดาหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แต่วันนี้แม่กี่ทอทักมาว่าส่งสินค้าให้วรดาแต่เมื่อวานถึงวันนี้โอเค หากท่านต้องการก็ทักทายกันเข้ามายังมีเพียบนะคะ สินค้าของเรา สินค้าของวรดามีเพียบสินค้าวรดาไม่ได้เหลือโกดัง แต่มีพอดีขาย ขายหมดแล้วสั่งใหม่ ขายหมดแล้วทอใหม่ได้สินค้าใหม่ตลอดเวลานะคะ เราไม่ต้องไปคิดว่าโอ้จะได้ของเก่าได้ของตกค้างสบายใจได้ I don't worry นะคะสำหรับวรดานะคะ วรดาก็โอเค จัดให้ท่านไม่ต้องให้ท่านกังวลใจค่ะนะคะ กังวลใจไม่ต้องกังวลใจคือ don't worry นะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็มาทักทายหรือมารีวิวสินค้าให้ท่าน ตามที่วรดาได้มาสวยๆนะคะ ให้ท่านเข้ามาดูมาชมทักทายอะไร ท่านก็จะได้สินค้าอันนั้นนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตากราบขอบพระคุณทุกท่านที่ซื้อสินค้าด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ